5 อย่างปรับฮวงจุ้ยห้องน้ำเพิ่มตัวเก็บทรัพย์ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยพลิกชีวิตนะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์กันแซ่เฮียมนะครับถามว่าห้องน้ำของเราจะบอกถึงอะไรตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยห้องน้ำคือตัวเก็บทรัพย์นั่นเองนะครับที่มาของคำว่าตัวเก็บทรัพย์มาจากไหนวันนี้อาจารย์กันจะมาอธิบายให้ฟังนะครับเวลาที่เราทำงานได้เงินมาเราไปซื้อของกินอร่อยๆเนี่ยเราเอาของกินนั้นเก็บไว้ในไหนเราซื้ออะไรกินอร่อยๆเก็บไว้ที่ร่างกายเราสุดท้ายเราก็ไปเก็บที่บ้านเมื่อก่อนห้องน้ำเขาเรียกว่าที่เก็บทองที่เก็บทองนั่นเองถามว่าทองก็มีที่มามาจากว่าของกินที่เราใช้เงินน้ำพักน้ำแรงของเราไปซื้อมาแล้วไปกินแล้วไปเก็บนั่นเองเหมือนกันที่เก็บทองนั่นเองก็เลยผันแปรมาเรียกว่าที่เก็บทรัพย์5อย่างที่มีผลเกี่ยวกับเรื่องการเก็บทรัพย์อย่างไรให้มีผลเก็บทรัพย์อย่างไรไม่ให้รั่วเก็บทรัพย์อย่างไรให้มีเงินมีกินมีใช้ตลอดชั่วลูกชั่วหลานนะครับดูอย่างเดียวคือห้องน้ำเลยนะครับถ้าห้องน้ำผิดชีวิตเปลี่ยนมีแน่นอนครับอย่างแรกเลยนะครับเราพูดถึงห้องน้ำอย่างแรกคือประตูเข้าประตูห้องน้ำตามศาสตร์เลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องที่ผิดห้องน้ำประตูห้องน้ำหันออกหน้าบ้านแน่นอนเลยว่าทุกคนในบ้านที่อาศัยอยู่หลังนี้ประตูห้องน้ำถ้าหันออกหน้าบ้านจะโดนโกงไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่เราคาดไม่ถึงยังไงก็แล้วแต่คนในบ้านหลังนี้ถ้าอาศัยอยู่ในบ้านที่มีประตูห้องน้ำหันออกหน้าบ้านจะโดนโกงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และทุกคนต้องเจอนะครับห้องน้ำที่ถูกต้องนะครับประตูห้องน้ำที่ถูกต้องควรหันออกด้านซ้ายหรือด้านขวาถ้าประตูห้องน้ำหันออกด้านหลังนี่เรียกว่าทรัพย์ไม่เข้าเลยนะครับเพราะว่าตัวลมอย่างที่บอกคือตัวลมคือตัวทรัพย์ลมตัวนี้ไม่สามารถยูเทิร์นเข้ามาในห้องน้ำได้นะครับถ้าประตูห้องน้ำหันออกด้านหลังของบ้านนั่นเรียกว่าทำไมเรียกว่าประตูห้องน้ำที่หันออกด้านหลังเขาเรียกว่าประตูห้องน้ำบ้านหลังนี้คือไม่มีทรัพย์เข้าเลยนะครับแต่ถามว่าเรื่องอย่างนี้มีทางแก้ไหมแก้ได้นะครับถ้าเราติดตามศาสตร์ฮวงจุ้ยพลิกชีวิตถัดๆไปนะครับอาจารย์กันจะมีวิธีการแก้นะครับพูดถึงเรื่องแรกก่อนนะคือประตูห้องน้ำผ่านไปแล้วนะครับเรื่องที่2ธรณีห้องน้ำมีผลอย่างไรธรณีเราพูดถึงธรณีคำว่าธรณีไปไทยง่ายคือดินหรือเนินที่ยกสูงขึ้นมาธรณีก็คือ step การก้าวบางคนนึกง่ายๆคือกรอบประตูที่เราตั้งเป็นกรอบแต่เดี๋ยวนี้เราจะไม่เรียกธรณีตัวนั้นเรียกว่าตัวกักน้ำดีกว่าบางห้องนะครับห้องน้ำเราจะทำเป็นทั้งหนักทั้งเบาหรือไม่ก็เป็นที่อาบน้ำด้วยถ้าเป็นที่อาบน้ำเนี่ยบางบ้านจะมีธรณีกั้นขึ้นมาที่ประตูห้องน้ำของห้องน้ำประตูตรงนี้นะครับถ้ามีธรณีขึ้นมาจะช่วยเรื่องไม่ให้น้ำที่อาบน้ำกระเด็นออกมาข้างนอกถ้าพูดถึงตามหลักเหตุผลมันช่วยไม่ให้น้ำเลอะหน้าห้องน้ำแต่ถามว่าถูกหลักไหมผิดแน่นอนนะครับธรณีตรงนี้ถ้าเราเอาตั้งขึ้นมาหน้าห้องน้ำเรียกว่าธรณีกั้นทรัพย์ไม่ให้ทรัพย์เข้าตัวห้องน้ำห้องน้ำคือตัวเก็บทรัพย์ลมที่มานะครับมีธรณีกั้นมาแล้วทรัพย์ไม่เข้าเลยนะครับถามว่ามีผลเสียอย่างไรต้องเอาธรณีตรงนี้ออกแก้เลยนะครับต้องไม่มีธรณีกั้นที่ประตูห้องน้ำนะครับแต่ถามว่าแล้วถ้าในประตูล่ะในตัวห้องน้ำล่ะเรามีเป็น ตัว shower เป็นธรณีขึ้นมาถามว่ามีผลหรือเปล่ามันไม่ได้อยู่หน้าห้องน้ำนี่แต่อยู่ในห้องน้ำต้องดูรายละเอียดปลีกย่อยอีกหลายๆอย่างนะครับเป็นเรื่องถัดไปคือเรื่องที่3เรื่องที่3คือพื้นห้องน้ำต้องต่ำให้ได้อย่างน้อย10เซนติเมตรถ้าตามหลักแล้วนะครับถ้าพื้นห้องน้ำต่ำได้10เซนติเมตรดีมากเลยนะครับทรัพย์ที่เข้ามาจะช่วยเราเก็บได้อย่างน้อยคือ 80-90% โลกนี้ไม่มีอะไร 100% ไม่มีคำว่า perfect นะครับอาจารย์กันจะพูดว่าเก็บทรัพย์ได้ 80-90% อย่างน้อยเราต้องมีเรื่องให้ใช้จ่ายบ้างต่อเนื่องจากข้อที่2นะครับถ้าในห้องน้ำพื้นต่ำลงได้10เซน1น้ำที่อาบที่ทำเป็นส่วนของ shower ที่อาบน้ำครับน้ำแน่นอนว่าไม่กระเด็นออกมาข้างนอกแล้ว1เราไม่จำเป็นต้องทำธรณีขึ้นมาให้เอาตัวธรณีนี้ธรณีตรงเนี้ยหน้าห้องน้ำออกอันที่2ส่วนของ shower เราไม่จำเป็นต้องก่อธรณีขึ้นมาถ้าพื้นในห้องน้ำต่ำลงแล้ว10เซนหรือไม่เราจะแบ่งเป็น step 5เซนของส่วนที่หนักหรือเบาอีก5เซนต่ำลงไปส่วนของ shower หรือส่วนของอาบน้ำนั่นเองนะครับไม่แนะนำให้มีธรณีอยู่ในห้องน้ำอีก step หนึ่งนะครับถัดไปแล้ว3ข้อผ่านไปแล้วนะครับข้อที่4นะครับเรื่องของ ชักโครกนั่นเองนะครับชักโครกจะบอกถึงอะไรได้บ้างชักโครกง่ายๆแบ่งได้เลย4ทิศซ้ายขวาเวลาหันหน้าออกหน้าบ้านครับซ้ายขวาหรือว่าชักโครกหันหน้าออกหน้าบ้านหรือว่าหันหลังซ้ายขวาเวลาเรานั่งหันในบ้านนะครับถูกหลักถูกต้องซ้ายขวาในที่นี้จะอธิบายขยายใจความได้ว่าห้องน้ำถูกหลักถูกต้องก็คือประตูเข้าหันด้านข้างหันซ้ายหรือหันขวาชักโครกตัวนี้ก็คือต้องหันซ้ายหรือหันขวาเหมือนกันไม่แนะนำเวลานั่งชักโครกนะครับตัวเราเนี่ยหันหน้าออกหน้าบ้านหรือว่าหันหลังเข้าบ้านความหมายที่ผิดก่อนนะครับถ้าทุตัวถูกเราไม่ต้องพูดถึงแหละมันดีอยู่แหละตัวผิดเนี่ยเราต้องมาแก้ไขว่าถ้าเรานั่งชักโครกหันหน้าออกหน้าบ้านความหมายคือว่าเรามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราจะคิดมากในห้องน้ำเวลาทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ในห้องน้ำเราจะเป็นคนที่ช่างคิดช่างสงสัยเรื่องทุกอย่างตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเราไประบายในห้องน้ำเราคิดหนักคิดมากในห้องน้ำแล้วเอาเรื่องนี้ไปพูดให้คนอื่นฟังเอาง่ายคือว่าถ้ามีชักโครกหันหน้าออกหน้าบ้านเป็นคนที่เก็บความลับไม่อยู่ต้องพูดเรื่องของตัวเองและคนในบ้านไปให้คนอื่นฟังพูดง่ายคือเก็บความลับไม่อยู่นั่นเองแล้วถ้าชักโครกหันหลังเข้าในบ้านล่ะกลับกันเลยเป็นคนที่เงียบๆมีเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่มีปัญหาร้อยแปดพันอย่างก็แล้วแต่เก็บมาคิดในห้องน้ำเหมือนกันแต่จะเป็นคนที่เงียบๆไม่พูดไม่พูดเลยจนกว่าเรื่องนั้นจะถึงขีดสุดจริงๆจะปรี๊ดจริงๆจะระเบิดลงจริงๆแล้วค่อยไปพูดสองปัญหาเนี่ยน่ากลัวนะครับอันนี้คือเรื่องลักษณะนิสัยของคนในห้องน้ำแหละถามว่าเวลาเราเจอมาอะไรก็แล้วแต่การที่เราอาบน้ำเราต้องเหมือนกับว่าห้องแห่งความคิดเราต้องเอาไประบายในห้องน้ำเป็นห้องที่เก็บเรื่องราวต่างๆในบ้านแต่เรื่องราวเหล่านี้จะพูดให้คนนอกฟังหรือเปล่าหรือว่าจะเก็บไว้คิดคนเดียวอันนี้คือที่มาของชักโครกอีกนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องสุดท้ายและเรื่องที่5ที่อาจารย์กันอยากจะฝากหน่อยก็คือขนาดของห้องน้ำขนาดของห้องน้ำยังไงก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับบ้านแต่ละหลังว่าพื้นที่ได้หรือเปล่าแต่ถามว่าสเกลขนาดที่เหมาะสมตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยพลิกชีวิตแล้วมีอยู่3ขนาดด้วยกันขนาดความกว้างคูณความยาวคือเมตร50คูณเมตร50 2เมตรคูณ2เมตร 2.5 คูณ 2.5 ขนาดความกว้างคูณความยาวตามนี้เท่านั้นนะครับแต่ถามว่าเราไม่ได้ตัวเลขเป๊ะๆได้ไหมได้แต่สเกลควรอยู่ที่ เหมือนได้2เมตรความกว้างเมตรจุดห้าความกว้าง2เมตรความยาว 2.5 ได้ไหมได้มันก็อยู่ในเลนส์ประมาณนี้แต่ถ้าเล็กกว่านี้หน่อยได้ไหมเหมือนกับได้ความกว้าง 1.5 ความยาวไม่ถึงเมตรจุดห้าได้ไหมต่ำกว่าเมตรจุดห้ามีผลหรือเปล่าเขาเรียกว่าห้องน้ำได้พื้นที่ได้แต่ต้องดูความเหมาะสมของตัวบ้านหลังนั้นด้วยบางหลังไม่สามารถต่อเติมหรือปรับเปลี่ยนได้แต่ถามว่าได้ความกว้างได้แต่ไม่ได้ความยาวไม่เป็นไรอย่างไงก็คือให้ถูกดีกว่าไม่ถูกเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คือต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีก่อนนะว่าบ้านแต่ละหลังการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยไม่เหมือนกันถ้าปรับเปลี่ยนได้ตามศาสตร์ด้วยมันจะดีพูดง่ายคือขนาดของห้องน้ำเปรียบเสมือนกระเป๋าตังค์ของเรายิ่งกระเป๋าตังค์ใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีแต่ต้องอยู่ในขนาดของตัวเลขที่อาจารย์กันและอาจารย์โชคดีบอกไว้นะครับก็คือ 2.5 คูณ 2.5 นี่คือใหญ่สุดแหละใหญ่กว่านี้ดีไหมเราจะเรียกว่าถ้าเราพกกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือเป็นกระเป๋าตังค์ของผู้หญิงแบบยาวๆถ้าใหญ่กว่านี้เราจะไม่เรียกกระเป๋าตังค์นะเราอาจจะเรียกเป้ก็ได้หรือว่าเป็นกระเป๋าเดินทางเราใช้กระเป๋าเดินทางในการเก็บเงินหรือเปล่าไม่อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าในการเดินทางเราอาจจะเปลี่ยนใช้อย่างอื่นใช้เช็คก็ได้หรือใช้นู่นนั่นนี่หรือว่าใช้ตู้เซฟในการเก็บเงินเรื่องตู้เซฟมีเรื่องทริคเล็กน้อยๆนะครับเดี๋ยวอาจารย์กันจะมาทิ้งท้ายไว้ ในคลิปถัดไปเรื่องการเก็บเงินยังไงเก็บให้อยู่เก็บยังไงไม่ให้โดนโกงนะครับเกี่ยวกับตู้เซฟนะครับถ้าบ้านหลังไหนมีตู้เซฟอาจารย์กันอยากจะเน้นไว้5อย่างนี้ครับถ้าปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมขึ้นอยู่กับบ้านแต่ละหลังเป็นเคส by เคสไปบ้านหลังไหนปรับเปลี่ยนได้ตามอย่างที่อาจารย์กันบอกได้จะดีมากแต่ว่าอันไหนถ้าปรับเปลี่ยนไม่ได้ก็คือต้องรอดูหรือไม่ก็มีข้อสงสัยอะไรคือติดตามได้ใต้ description นะครับก็คือจะมีช่องทาง direct ผ่านIG Facebook แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเพิ่มขึ้นมา Line Official นะครับก็จะมีเร็วๆนี้นะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คือ direct messenger มาได้เลยติดตามสาระดีๆได้ผ่านรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันแซ่เฮียบได้นะครับขอบคุณครับ